คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาวันนี้มีอยู่ที่11,000 point นะครับผมจากเกม เอเลี่ยน Hunter นะก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะไป วันนี้ห้องกลางเหมือนเดิมครับผมคลิปนี้ก็อยู่ที่ 11,000 กันอีกเช่นเคยนะครับเส้น point จากรอบที่แล้วนะครับผมมาวันนี้มาดูกันผมว่าเราจะปั้นได้มากสุดประมาณแค่ไหนนะครับ มา วันนี้ผมไม่มีเป้าหมายเท่าไหร่นะวันนี้อันนี้ตั้งใจง่ายๆผมอยากได้เกินแค่ 15,000 ก็พอก็คือเพิ่มมา 5,000 อ่ะผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ ไปขอเพิ่มที่30เลยแล้วกันนะครับ2กระบอก มา โอ้โหหุ่นยนต์ไม่เข้าเลยว่ะ โอเคมาอยู่นี่ไงเอเลี่ยนได้ด้วยครับผม มากลับมาที่ 10,000 ได้นะครับนี่ไง 2,400 2,400 สู้โอเคสวยมากลูก ไปโอ้โหผมว่ายังไงก็ต้องหุ่นยนต์ว่ะทุกคนนี่ไงดีขึ้นมา 20,000 เลยนะครับตอนนี้ มาลุยต่อเลย เท่าที่ไหวเท่าที่ได้ครับเอ้ยผมขอลอง50หน่อยดิ50ต่อกระบอกครับผม โห 1,500 เหรอเออ 2,500 ตั้งนั้นดิ นี่ไงเอเลี่ยนมาด้วยนะครับผมเยี่ย 6,000 เลยเหรอโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้อยู่ที่ 30,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งถือว่าโอเคมากเลยนะครับ มาต่อยหน่อยดูดิ โอ้โหเฮียลดเหลือ 20,000 ภายในพริบตาจริงอะ ตอนแรกเหมือนผมได้มา 30,000 อยู่นะทำไมแป๊บเดียวมันเหลือ 20,000 ต้นเองวะเมื่อกี้ แปลกๆแล้ว โอเคผมว่าแม่งจะหมดเร็วไปว่ะขอลดเหลือสักเอา20พอแล้วกันนะครับ มานี่ไงพุกลาน โอเคเอเลี่ยนมา ไหนขอเป็นร่างผู้พิชิตดิถ้าไม่ได้จริงก็จะจบที่ 20,000 นะครับผมคลิปนี้ นี่ไงได้ครับ เรียบร้อยครับผม 30,000 ไหม 30,000 ไหมอุ้ย 3,000 โอเคยังขาดอีก 4,000 นะครับผม ถึงจะจบที่ 30,000 นะครับ มาตอนแรกตั้งใจว่าจะจบที่ 15,000 แล้วผมดันได้ 30,000 เฉยเลยว่ะ ไป โอเคขอขึ้น40แล้วกันนะครับผมว่าได้ว่ะได้ไหมได้ไหมได้ครับอุ้ยโอ้โหเกือบนิดเดียว โอ้โห400เองเหรอถามจริง โอเคดูทรงได้จบที่ 20,000 ว่ะทุกคนน่าจะไม่ถึง 30,000 แล้วนะครับ โอ้โห เนี่ยดูดิหุ่นยนต์กับเอเลี่ยนไม่เข้าเลยวะอุ้ยแต่80นัดครับผม โอเคแบบนี้ผมว่ามีลุ้นว่ะเอาจริง ไปหนีก่อนเลยตัวแรกสวย มากระสุนเยอะขนาดนี้ต้องรีบยิงครับผม โอ้โหเฮียไม่เข้าเลย ชิบหายเหลืออยู่ 26,000 นะครับตอนนี้เอาพุกลานอีกรอบครับผม โอเคผมว่ารอบนี้น่าจะมีสิทธิ์ได้อยู่นะครับ โอเคยิงธรรมดามาอยู่ถึงไหมอุ้ย 29,000 อีกแล้ว อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้น นี่ไงเรียบร้อยครับผมตอนนี้อยู่ที่ 33,000 นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจากนี้ผมจะพยายามยิงไม่ให้ต่ำกว่า 30,000 แล้วนะถ้าต่ำกว่าผมจบคลิปเลยนะครับ โอเคก็คงจะต่ำกว่าว่ะโอเคก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้ก็จบที่ 30,000 point นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเท่ากับว่าคลิปนี้โหกำไรมาถึง 20,000 เลยนะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะปั้นต่อนะครับผมแต่ผมจะลองดูนะว่า หรือไม่ปั้นต่อดีว่าเพราะจริงๆเนี่ยตอนนี้คือ 30,000 มันคือโอเคมากแล้วนะทุกคน จริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือคิดดูดิผมเล่นจาก 1,500 จนตอนนี้ติดไปที่ 30,000 ได้ก็ถือว่า โอเคมากแล้วนะครับโอเคก็น่าจะคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะไปเริ่มใหม่นะครับผมจะเป็นอะไรยังไงก็ค่อยไปติดตามตรงนั้นแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย